ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม ชี้ทางสว่างแก่พวกเราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย เวลานี้ ลูกนั้น ลอง ทบทวน ไตร่ตรอง คิดดู ตามนี้เถิดว่า ถ้าสมมติว่า ถ้าตอนนี้ ลูก ตายไป ลูกจะไปไหน ลูกรู้แล้วหรือยัง ว่าตายไป จะเป็นแบบไหน ลองสมมติดูว่า ตอนนี้ ร่างกาย ที่เป็นร่างกาย ที่เรียกว่าของเรานั้น หากว่ามันดับลงไป จิต ที่สอนอยู่ในกายนั้น จะไปไหน บางคน อาจไปสวรรค์ บางคน อาจต้องรอรอบเกิด บางคน อาจต้องตกนรก บางคนต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องไปในภูมิต่างๆที่ลูกนั้น ได้กระทำเอาไว้ แต่ช่างมันเถิดลูก คนอื่นเขาจะไปไหน ก็ช่างเขาเถิด มองดูที่ตัวเอง ตัวของตนเองนั่นแหละ ว่าจะไปไหน ไม่ต้องไปมองหาใคร ว่าเขาจะไปไหน ให้มองดูที่ตนเองเถิดลูก ว่าหากว่าเราตายตอนนี้ เราจะไปไหน ชีวิตของมนุษย์เรา ไม่ควรแก่การประมาท จะตาย ได้ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้า หายใจออก หากตอนไหนหยุดหายใจ ตอนนั้นก็คือตาย ไม่ว่า จะเป็นเด็ก เล็กๆจะเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นคนในวัยไหน จะรวย จะจน จะเป็นสุขอยู่หรือจะเป็นทุกข์อยู่ ถ้าถึงเวลา มันก็ตายเป็นทั้งหมด บางที เด็กที่เพิ่งคลอดออกมา ก็ตายก่อน คนแก่ๆอายุ 80-90 ปีด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเป็นสิ่ง ที่ยืนยันได้ว่า ตายได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็น ต้องหนุ่มหรือแก่ เด็กหรือแก่ จนหรือรวย เป็นหนี้หรือไม่เป็น ทุกคนตายเป็นหมด ฉะนั้นสิ่ง ที่มีอยู่เป็นอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าเราตายไปแล้วจะไปไหนต่างหาก ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากว่าลูกนั้น ยังไม่รู้ว่า ถ้าตายไปแล้วจะไปไหน จงหมั่น นั่งภาวนา รักษาศีล ปฏิบัติ ให้เข้าถึงซึ่งความสุข ผู้ที่ปฏิบัติแล้ว กระทำตน ให้เข้าถึงความสุข ของการปฏิบัตินั้น ก็จะแน่ใจว่า อย่างน้อยๆถ้าตายไป ต้องไปอยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าตายไปแล้วจะไปไหนนั้น ก็ถือว่า ยังไม่ได้เข้าถึง ความสุขของสวรรค์ หากว่าเราอยู่ เรายังรู้สึกเป็นทุกข์ เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง อันนั้นแหละลูก เป็นสิ่งที่ยืนยันให้เราว่า ถ้าหากว่าเราตาย เรายังไม่พ้น จากภูมิของมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่า เป็นสุขแล้วเริ่มปล่อยวางได้บ้างแล้ว จิตใจไปทางศีลธรรม ไม่ค่อยหลงเท่าไหร่ ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่แล้ว ไม่ค่อย ที่จะติดอยู่ในกายในสังขารนี้เท่าไหร่ รู้ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องตาย นั่นแหละลูก ถ้าเรามีความรู้สึกดังนี้แล้ว ลูกก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ หากว่าลูกนั้น ยังมองไม่เห็นเลยว่า ไม่รู้ บาปบุญคุณโทษ เป็นยังไงไม่รู้ ทำไปเป็นแบบไหนไม่รู้ ลูกอาจต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ลูกลองทวนดูเถิดว่า ลูกอยู่ในระดับไหน ระดับ ที่ต้องกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือต้องกลับมาเกิดเป็น มนุษย์อีก หรืออาจจะไปเกิดเป็น เทพเทวดา อยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง เพื่อหล่อลอมของการกลับมาเกิด เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ อีกสัก 2-3 รอบ อีกสักหน่อยหนึ่ง เป็นอย่างนั้น จงทบทวนดูเถิดลูกเอ๋ย ตายแล้วจะไปไหน ลูกทั้งหลาย การที่ตายแล้วนั้น จิต ที่อยู่ในกายเนื้อ หรือเรียกว่ากายภายใน ที่ซ้อนอยู่ จิตนั้น ก็ต้องไปในภพหน้า ไป ในที่ที่เรานั้นได้จัดเตรียมไว้แก่เรา ด้วยผลของการกระทำถ้าเราทำอะไรไว้ ผลของการกระทำของเรานั้น ก็จะส่ง ให้เราไปอยู่ในที่นั้นๆ ตามการกระทำของเรา เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ เป็นทุกข์เร่าร้อนตายไป ก็จะเป็นทุกข์เร่าร้อน เป็นผีก็เป็นผีที่มีความทุกข์ เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ เป็นคนที่มีบุญมีบารมี อิ่มบุญในจิตในใจมีความสุข ตายไปจิตนั้นก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน แต่ ไม่ว่า จะไปเกิดอยู่ ในสวรรค์ เกิดอยู่ในนรก เกิดอยู่ในที่ไหนๆจะดีกว่า หรือว่า จะแย่กว่า ในที่สุด ก็จะต้องกลับมาเกิดอยู่ดี และเมื่อมีการเกิด นั้นก็ย่อมมีเหตุของทุกข์ มีความทุกข์ตามมานั้น เป็นของแน่แท้อยู่แล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้เวลานี้ ลูกยังมีเวลาเหลืออยู่ เพราะว่า กายของลูกนั้นยังไม่ดับ ลูกยังมีเวลา ที่จะสร้างสมบุญบารมี สร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ ทำจิตให้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพานได้ การที่ลูกนั้น ไปพระนิพพานเท่านั้น จึงจะหลุดพ้นจากการเวียนวน ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทวนดูเถิดว่าการเกิดมานี้ ช่างเป็นทุกข์เหลือเกินจริงๆเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องตาย เกิดแก่เจ็บตาย วนแล้ววนอีก วนอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จักจบสิ้น เกิดมาแล้วไม่รู้กี่พันครั้ง ก็ยังทุกข์อยู่อย่างนั้น ทุกข์ซ้ำๆไม่จบไม่สิ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำตนนั้นให้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิด การ ที่ลูกนั้นจะไปพระนิพพานได้ ต้องเริ่มต้นจากการ ตัด ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย ตัดสิ่งที่เป็นตัวตน อย่าไปเพ่งมอง เพ่งโทษ ดูผู้อื่นว่า คนนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นได้ เพราะว่ามีเรา เราเป็นเหตุของการเกิด เมื่อมีเราเกิดแล้ว จึงมีสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น มาเป็นเหตุที่ตามหลังเรามา ทีนี้เรามาหาการดับ เราต้องดับที่เราก่อน ถ้า ดับที่เราแล้ว มันก็จะดับตามเราไปด้วย ลูกทั้งหลาย การที่เราไปเพ่งโทษเพ่งมองผู้อื่นว่า คนนั้นทำไมทำอย่างนั้นคนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำให้ฉัน วุ่นวายจิตใจ ไปนิพพานไม่ได้สักทีเลย เรื่องนั้นมาเรื่องนี้มา สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เหตุเลยลูก หากว่าลูกนั้นดับไม่ถูกเหตุ ลูกก็จะยังไปนิพพานไม่ได้ การส่งจิตไปเพ่งโทษผู้อื่น แล้วก็ไปฝากนิพพานไว้กับผู้อื่นนั้น ย่อมไปไม่ถึงเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายเอ่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มองที่ตัวของเรา การที่เรานั้น จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้น ควบคุมร่างกายของตนเองนั้น มันก็ช่างเป็นเรื่องที่ยากมากเหลือเกินจริงๆ แทบจะทำไม่ได้ แล้วเพราะอะไรเหรอลูก เราจึงจะไปฝากนิพพานไว้กับคนอื่น ไปฝากกับคนอื่นว่า เธอต้องเป็นอย่างนั้น เธอต้องเป็นอย่างนี้ เพราะเธอทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันก็เลยไปไม่ได้ เพราะอะไรล่ะลูก จึงจะไปฝากกับคนอื่นไว้ ให้มองดูที่ตนเองเถิดลูก การที่เรานั้นปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นเรื่องยากมาก แต่ ก็ยังยากไม่เท่าการที่เรา ไปเปลี่ยนแปลงผู้อื่นเลย ฉะนั้นอย่าไปมองคนอื่น อย่าไปเพ่งโทษคนอื่น แล้วก็ปล่อย ให้คนอื่นนั้น มาทำลายเวลาของเรา จนหมดไป ให้มองดูที่ตนเองเถอะ แล้วเริ่มฝึกตนเอง ฝึกให้ได้ ดัดตนเองให้ได้ ปรับตนเองให้ได้ ทำให้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน เข้าถึงการปล่อยวาง ละวางต่างๆทั้งหลายนั้น เมื่อเข้าถึง จุดตรงนี้แล้ว ปัญหาอะไร ที่มันจะเกิดขึ้นกับลูก มันก็จะดู ดับไป เล็กไป หายไปจากลูกเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น ฝึกตนเอง ให้เริ่มต้นจากศีล ต้องรักษาศีลให้ครบ ไม่ว่าเราจะปรารถนา ที่จะรักษาศีลอะไร ตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไป ให้รักษาศีลให้ครบ แล้วคอยระมัดระวัง คำพูด วาจา การพูดไม่ดี พูดเบียดเบียนผู้อื่น การพูดเยอะ คนที่พูดเยอะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ตั้งใจพูดในสิ่งที่ไม่ดี พูดเล่นๆไป พูดไปพูดไป เดี๋ยวก็จะกลายเป็นปัญหาอยู่ดี การพูดเยอะ พูดเรื่องไร้สาระนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี จึงไม่ควรแก่การพูด ต่อไป ก็ความคิด ถึงแม้ว่าเราแค่คิดเฉยๆ แต่เหตุที่มันกำเนิดก่อเกิด ในเหตุต่างๆทั้งหลายได้ เพราะมันเกิดมาจากความคิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราระลึกนึกถึงนั้น เป็นเหตุของการจุดกองไฟ ให้มันเกิดขึ้น หากว่าเราคิดไม่ดีแล้วนั้น ความคิดอันนั้นก็จะเป็นเชื้อเพลิง จุดไฟของกิเลสตัณหาต่างๆ ความรักโลภโกรธหลงต่างๆทั้งหลาย ให้มันเกิดขึ้น ฉะนั้นอย่าไปจุดกองไฟด้วยความคิดของเรา ต้องคิดดี พูดดี แล้วก็กระทำดี เมื่อเราคิดดีแล้วพูดดีแล้ว การกระทำของเราก็จะดีไปด้วย หากว่าเรานั้นคิดดี แต่พูดไม่ดี ก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร หากคนคนหนึ่งคิดไม่ดี
เส
แซงแกล้งทำเป็นพูดดี ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ความดีต้องสมบูรณ์กันหมด ทั้งสามแบบ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฝึกจากศีล จากความคิด คำพูด การกระทำ แค่นี้แหละลูก ลูกฝึกไป แล้วก็จะทำให้ลูกนั้นเข้าถึงความสงบสุข ความสงบสุขนั้นก็คือสมาธิ เมื่อเกิดสมาธิแล้ว ย่อมเกิดสติและปัญญาตามมา เมื่อเกิดสติปัญญารู้ทันเหตุที่เกิดรู้ทันเหตุที่ตั้งขึ้น เหตุที่ดับไป ลูกก็จะมองเห็นมันเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดา จงยกจิตให้เหนือจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเข้าสู่พระนิพพานเถิด จะได้ไม่ต้องกลับมาวนมาเวียน ตายแล้วไม่ต้องถามว่าจะไปไหน ไม่ต้องมาเกิดมาตายอีก เป็นเช่นนั้นแหละลูก วันนี้ให้ลูกทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติ สร้างตัวสร้างตน ให้เข้าถึง ความรู้ ให้รู้ว่าตายจะไปไหน พิจารณาดูตนเอง อย่ามัวแต่คอยเวลา คอยว่า เมื่ออายุเท่านั้นก่อนค่อยทำ อายุเท่านี้ก่อนค่อยทำ รวยแล้วค่อยทำ บางคนก็รอให้จน จนแล้วค่อยไปทำ ลูกทั้งหลายเอ่ย ลูกนั้นรอเวลา แต่ลูกอย่าลืมว่า เวลาไม่เคยรอใครเลย เมื่อมันมาถึงแล้ว มันไม่สงสารลูกหรอกลูก เมื่อมันถึงแล้ว มันก็ให้ลูกตายไป ฉะนั้นลูกอย่ามัวแต่รอ เขาไม่สงสารเรา ก็พอแล้ว อย่าต้องให้ตัวเราเอง ไม่สงสารตัวเราด้วยเลย เขาไม่ให้โอกาสแก่เรา ก็พอแล้ว อย่าปล่อยให้เรานั้นต้องตัดโอกาสของตนเองไปด้วยเลย อย่ามัวแต่รอ เท่านั้นเท่านี้ รออายุไข รอการเวลา ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะดับลง ได้ตลอดเวลา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ให้ลูกนั้นพิจารณา การเกิดการแก่การเจ็บและการตาย พิจารณา ถึงตัวเอง ตอนตายไปแล้วจะเป็นแบบไหน สรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเป็นของเรา เรามา ก็มาแต่ตัวเปล่าๆ เกิดมา ก็เกิดมาตัวเปล่า เมื่อครั้งตายกลับไป เราก็ตายไปมือเปล่า ไปตัวเปล่า ทิ้งกายสังขารนี้เอาไว้ เรามาเกิด เราก็มายึดเอากายเนื้อที่อยู่บนโลกนี้ เอาไว้ว่าเป็นของเรา พอหลังจากที่เราตายไปแล้ว เราก็ทิ้งเขาเอาไว้เหมือนเดิม เราไม่เห็นจะสามารถที่จะเอาเขาไปกับเราได้เลย ความสุข ความทุกข์ ทรัพย์สินเข้าของบุคคลที่รักที่พอใจทั้งหลาย ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรสักสิ่งสักอย่าง ที่เราจะจับต้องมาเป็นของเรา มายึดว่าเป็นของเรา และนำเอาไปได้เลยสักสิ่งสักอย่าง ลูกทั้งหลายเอ๋ย มีแค่ ความดีและความชั่วเท่านั้น ที่เรา จะนำติดตัวไปได้ บ่อยครั้งหลายครั้ง ที่บางคนบอกว่า ความดีนั้นมองไม่เห็น ว่าอยู่ที่ไหน ทำไปแล้ว ได้หรือเปล่าเป็นยังไง จับต้องไม่ได้ บางคน ทำกรรมแล้วอยู่ที่ไหน กรรมชั่วทำไปแล้วไม่เห็นจะมีตัวตนเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความว่างเปล่า จากการกระทำ ทั้งดีและชั่วนั้น จะติดตามลูกไปในภพหน้า สิ่งที่ตามองเห็นนั้นเป็นสิ่งที่เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็น นั่นแหละลูกเอ๋ยคือสิ่งที่จะเอาไปได้ ลูกทั้งหลาย จงกระทำตนนั้นให้เข้าถึง ซึ่งการทำดี และเข้าถึง ความสุขที่รับรู้ได้ว่าการทำดีนั้นเป็นแบบนี้แหละ และจงทำตนเอง ให้รู้เห็นเหตุของการกระทำความชั่ว พิจารณาให้เห็น แล้วลูกจะได้เลิกทำความชั่ว ผู้ที่ปฏิบัติ นั้นย่อมเห็นได้ด้วยตนเอง ว่าดีอยู่ที่ไหน ชั่วอยู่ที่ไหน เป็นแบบไหนเป็นยังไง ลูกทั้งหลาย ผู้ที่ยังมองไม่เห็นความดี และมองไม่เห็นความชั่วนั้น เหมือนคนที่ตาบอดอยู่ จงกระทำให้ตนนั้นเป็นผู้ที่มี ตาที่แจ้งสว่าง มองเห็นรับรู้ถึงสภาวธรรม ต่างๆนั้นเถิด เพื่อความสุขของตัวลูกนั้นเอง เพื่อลูกนั้น จะได้ไม่หลงอยู่ในโลกใบนี้ จะได้ไม่หลงอยู่ในวัฏสงสาร หลงอยู่ในความทุกข์ที่วนเวียน อยู่อย่างนี้ จงกระทำเช่นนี้ อย่างนี้เถิด
สาธุ